สวัสดีครับนี่พบกับช่อง ABBAS Channel นะครับผมแล้ววันนี้เรามา recap มวยครับผมระหว่างคู่ตะวันฉายและเสมาเพชรในศึก ONE Championship นะครับผม นี่นะครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กของ ABBAS Channel ด้วยนะครับผมเพราะช่องของเราก็จะมีคลิปทั้งสอนมวยนะครับผมแล้วก็รวมคลิปไฮไลท์มวยต่างๆนะครับผมถ้าใครแบบยังไม่เป็นมวยสามารถดูคลิปที่ช่องเราได้เลยนะครับผม มาครับนี่ก็คือจะเป็นเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์นะครับผม โอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้นี่ไม่ครบยกนะครับเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นถึงทำไมถึงไม่ครบยกนะ ต้องบอกคู่นี้เป็นคู่ที่คาดเคลื่อนกันมาก่อนหน้านี้เคยจะมีรายการแล้วก็เกิดเสมาเพชรเกิดการป่วยหรือตะวันฉายเกิดการป่วยถ้าผมจำผิดนะ ก็คือคาดเคลื่อนกันครั้งก่อนนะผมแต่ครั้งนี้คือได้เจอกันแล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าตะวันฉายนี่คือได้สูงนะครับ ได้สูงกว่าและได้ใหญ่กว่าเมื่อเช้าตะวันฉายทำน้ำหนักไม่ได้ด้วยครับผมเมื่อวานวันชั่งน้ำหนักทำน้ำหนักไม่ได้ด้วยแล้วก็ถูกหักค่าตัวไปนะครับผมมายกที่หนึ่ง
Pink Saemapetch, or will it be the
นี่มาแล้วนะครับผมยกที่หนึ่งนะ มาแล้วครับซ้ายกับซ้ายนะครับผม
Three rounds of action.
มาครับผมซ้ายของตะวันฉายหัวเจาะยางไปก่อนนะครับผม มาแล้วซ้ายของเสมาเพชรนะครับตะวันฉายจะได้ลอยนะ มาแล้วหัวซ้ายเหมือนกันครับยกแรกเราดูไป เสมาเพชรหวดคืนนะครับผม ต้องระวังให้ดีนะนวมเล็กๆอย่างนี้คือโดนนิดเดียวคือนับน็อกได้นะครับผม ยกแรกดูเชิงกันอยู่นะครับผม โหดูอย่างนี้คือตะวันฉายได้ใหญ่เยอะมากเลย ถีบลูกนี้
From Tawanchai off the lead leg.
โอ้ซ้ายโอ้ยลื่นล้มลื่นล้มไม่เจ็บไม่เจ็บแต่เขิน ไม่เป็นไรขึ้นมาต่อ
Lights on the lead feet.
โอ้ถีบ
Nicely delivered to the midsection. Steps for Saemapetch. Tawanchai is so slick, so fast. Can Saemapetch get to the body of the youngster? Another long-reaching front.
Piece left kick combination there, so fast.
Saemapetch has seen it all before. Jab to overhand left there from Saemapetch out of that southpaw stance. Roundhouse hit to the ribs from Tawanchai.
มาแล้วหมัดลาแล้วนะครับผมหมัดชุดมาแล้วเสมาเพชรก็ไม่ยอมนะ
Inside, two there from Tawanchai.
เกมเริ่มเดือดและ1นาทีสุดท้าย
Catcher there.
โอ้โห หมัดนี้ไม่โดนนะครับผม
The counter coming, lean back. Checks the low kick, nicely done.
เสมาเพชรเหมือนมีอาการเจ็บขานะเห็นขาแกว่งๆเหมือนมีอาการเจ็บขานะครับผม เนี่ยเหมือนมีขาพลิกอะไรเพราะขาดูท่าทางเดินแปลกๆอุ้ย มาแล้วมาแล้วตะวันฉายเดินแล้วบี้แล้วครับบี้รุ่นพี่แล้ว ปากอุ้ยก้านคออุ้ยโอ้ยบวกลูกนี้ โดนนะครับผมเสมาเพชร ยังไงจะไหวไหมดูขาดิเห็นไหมขาปัดปัด แต่ขาจะปัดก่อนจะโดนนับแล้วนะเหมือนเจ็บขา เอาแล้วเสมาเพชร แล้วตะวันฉายและนาทีทองมาแล้วครับผมหวดมาแล้ว บวก อุ้ยอุ้ยโอ้โห ซ้ายตรงเรียบร้อยนะครับผม กรรมการนับไหมนับไหมไม่ไหวนะครับผมโอ้โหเสมาเพชรแพ้ TKO ตะวันฉาย PK แสนชัยไปในยกที่1นะครับผม ต้องบอกเลยว่าโดนจริง นี่ตะวันฉายแล้วก็ ไปขอโทษนะครับผมเพราะว่าสองคนนี้เขาสนิทกันนะครับผม นี่ ดูสังเกตนะตะวันฉายนะ
Took him out in the first round, man.
โอ้เนี่ยตะวันฉายแบบว่ารู้สึกแบบไม่โอเคเพราะเหมือนต่อยกับพี่กับเพื่อนที่สนิทกันมาก แต่ด้วยเกมกีฬาและวิถีมวยนะครับผมมาดูภาพช้า ปักโอ้โหดูดิ
Cover up right there. This kid's only 22 years old, Michael.
ปังก้านคอต่อยโอ้โหเนี่ยบวก ขวาก่อนนะ ขวาก่อนลูกนี้ขวา เนี่ยปักแยบขวาไปปังนี่ซ้ายนี่คือลูกน็อกนะครับผม
TKO, the number one contender
ปั๊บปั๊บไม่โดนหมัดนี้ นี่ปั๊บโยกหลบ ปังโอ้โหเต็มลำอยู่ไม่ได้ครับผมแต่ยิ่งนวมเล็กแบบนี้ด้วย ก็ตะวันฉายรับการชัยชนะไปนะผมน็อก TKO ในยกที่1นะและสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผมและคลิปสอนมวยของเรายังมีอยู่นะครับผมใครไม่เป็นมวยสามารถดูและฝึกฝนได้เลยนะครับผมและขาดตกบกพร่องอะไรแนะนำเพิ่มเติมเสริมกันมาได้เลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ช่องเล็กๆด้วยนะครับผมสวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
They are friends. They're close friends. And tonight they both let it go. And tonight belongs to Tawanchai, sending that very strong message to the great, the legend.